บริษัท PSK 2005 จำกัด เพราะเราเชื่อว่าดินคือองค์ประกอบที่สำคัญ ดินที่ดีนั้นมีธาตุอาหารครบ จะสามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีอย่างสมบูรณ์ พร้อมทั้งให้ผลผลิตแก่พี่น้องเกษตรกรมากขึ้น บริษัท PSK 2005 จำกัดภูมิใจเสนอ มายเพาเวอร์กรีนพลัส สารปรับปรุงดินชนิดพิเศษ ด้วยโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ประกอบไปด้วยอินทรีย์วัตถุ ธาตุอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อพืช นั่นคือธาตุอาหารหลัก รอง เสริม ครบ โดยผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัย ผสมผสานด้วยน้ำจุลินทรีย์ที่จานปั้นเม็ด ผ่านกระบวนการอบ และคัดแยกเม็ดให้มาตรฐาน ก่อนนำไปบรรจุถุง ผ่านกรรมวิธีสเปรย์น้ำจุลินทรีย์เพื่อคุณภาพที่ดี ปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชได้ครบ บรรจุในถุงขนาด 50 กิโลกรัม ให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้ว่า มายเพาเวอร์กรีนพลัส ทุกกระสอบ มีคุณภาพส่งผลให้ดินดี พืชในสวนของท่านได้รับธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ เจริญเติบโตได้ดี และทำให้ผลผลิตเพิ่ม ดังที่เราตั้งมั่นในเจตนารมณ์ที่ดีของเราเพื่อพี่น้องเกษตรกร PSK 2005 เพราะเราเชื่อว่า ความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้